สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งก็ตั้งแต่เดือนห้านะ คลิปที่แล้วเนี่ยก็ ทำการสมมติฐานว่าไอ้ตรงที่ลงเนี่ยนะ มันเป็น wave สองหรือว่าเป็น wave สี่แน่นะครับ ตอนนั้นราคาก็ประมาณแถวนี้น่าจะประมาณสัก สองเจ็ด สองแปด ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ราคาก็ลงมา จนถึงหมื่นหมื่นแปดนะ แล้วก็ทำ ทรงเหมือนกับจะขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ ถ้ามาซูมดูหน่อยนะ ก็มีโมเมนตัมที่ขึ้นนะครับ ก็เป็น แถวๆนี้นะ อิชิโมกุ เส้นก็ตัดกันแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ confirm นะครับ ต้องรอให้มันผ่าน ยี่สิบห้า เค ตรงนี้ไปก่อนนะครับ ทีนี้ถามว่าจะลงได้อีกไหม ก็มันยังเหลืออีกแนวนึงนะครับ ก็ประมาณ หมื่นถึง หมื่นเจ็ดตรงนี้นะ ถ้าจะลงได้ก็คิดว่าน่าจะลงมาสักหมื่นห้าตรงนี้นะครับ ว่าตรงนี้ ถ้าใครจะซื้อก็ ให้แบ่งไม้แล้วกันนะครับ เพราะว่า มันก็มีสิทธิ์ที่จะลงได้นะครับ แล้วก็เป็นจุดซื้อ ที่ดีไหม ตรงนี้ก็เป็นจุดซื้อที่ดีเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามาดูที่รายวีคนะ เห็นว่า อาร์ เอส ไอ นะครับ มัน oversold เลยนะ ทีนี้ก็มาดูประวัติ ย้อนหลังกันบ้างนะครับ ในกรณีที่ อาร์ เอส ไอ ของรายวีคมัน oversold นะ เห็นว่ามันก็ ย้อนหลังดีกว่าครับ นี่ก็ ของเดือนที่ สิบแปด เอาของปีที่ สองพันสิบแปด นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็มี oversold ตรงนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ราคาก็ทำการขึ้นไป ก็มีอีกนะครับของปี สองพันสิบห้า นะครับ อาร์ เอส ไอ รายวีค oversold ตรงนี้ก็ราคาก็ทำการขึ้นไป นี่ก็มีหนึ่งครั้งนะครับ สองครั้ง สามครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเทรดยาวนะครับ ก็ เป็นจุดที่น่าเก็บนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเก็บนะ ถ้าเกิดว่าจะ เล่นได้สองแบบนะครับ ก็คือ หนึ่งก็ตัด stop loss นะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อตอนนี้ ก็ไปตัด stop loss ที่ หมื่นเจ็ดหก ตรงนี้นะครับ ที่ที่ที่จุดตรงนี้นะครับ ก็จะขาดทุนราว ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าไม่เยอะครับ หรือถ้าใครไม่อยากตัดขาดทุนนะครับ ก็เล่นสไตล์ของ rebalance ก็ได้นะครับ ก็คือซื้อไปสักครึ่งหนึ่ง แล้วก็อีกอีกครึ่งหนึ่งก็ค่อยทยอยซื้อถ้าเกิดว่ามันลงต่อนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่ามัน ทะลุไปที่ เกิน ยี่สิบห้า เค ตรงนี้ก็ ซื้อต่อไปเลยนะครับ แต่ว่าจุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจในการซื้อเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตั้ง stop loss เอาไว้ตรงนี้นะ ตรงนี้ครับ แต่แต่ตรงนี้นะครับ ก็ สิบเจ็ด เค ตรงนี้นะ อ่าแล้วทีนี้มาดูเหรียญอื่นกันนะครับ เหรียญอื่นเนี่ย มันลงไปที่ จุด bottom กันหมดแล้วเนาะ จะว่ามาดูเหรียญลิงก์ตรงนี้นะ เดี๋ยว เป็นราย week เหรียญลิงก์ตรงนี้ก็ลงไป เก้าสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ อ๋อนี่เหรียญ แอล ที ซี นะครับ ก็ลงไป เก้าสิบสี่จุดสอง แล้ว ก็เป็นเหรียญเก่านะ ดูเหรียญลิงก์เนาะ ก็ลงไป ลงไป แปดสิบแปดจุดเจ็ด นะ เหรียญลิงก์ก็ยังพอจะลงได้อีกนะ แต่ก็ถือว่าลงกันมาสุดๆกันแล้วนะครับ ทีนี้ก็ต้อง รอดูอีกสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเป็นเน้นการเทรดนะครับ ก็ รอให้มัน ทะลุ ยี่สิบห้า เค ไปก่อนก็ได้ครับ หรือว่าถ้าใครจะซื้อสักไม้ก่อนตรงนี้ก็โอเคนะ แล้วถ้าเกิดว่ามัน ต่ำลงมา จาก สิบเจ็ด เค ตรงนี้ก็ค่อยคัดลอดไปขาดทุน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของที่ซื้อในวันนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าจะเล่นแบบ rebalance ก็ เวลามันลงมาก็ค่อยเก็บเรื่อยๆแล้วกันครับ เก็บเรื่อยๆเป็น หลักการของ rebalance นะครับ เอาครับ เท่านี้นะครับคลิปวันนี้นะครับ ก็ ยังทรงตัวอยู่นะครับ แต่ในความเห็นส่วนตัวผมคิดว่านะ น่าจะ จบเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าดูตาม อาร์ เอส ไอ ราย week นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ กราฟมันเอาแน่นอนไม่ได้นะ เราก็ต้องเผื่อเอาไว้เผื่อว่ามันลงมาที่ หนึ่งหมื่น แล้วกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ครับ